ไปชาวราศีพิจิกคุณแม่ขาในปี57ที่ผ่านมาดีทุกเรื่องไหมคะ
พิจิก
มันเป็นปีมาเมียตรงของดิฉันเลยนะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมีสิ่งที่ดีมากเยอะแยะเกิดขึ้นในชีวิตมากๆเลยทีเดียว
และมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ
การงานจะเห็นชัดเจนมากที่สุด
ไม่ได้หยุดเลยนะ
ไม่มีวันหยุดเลย
30 วันไม่ได้หยุดเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแม่เปลี่ยนแปลงคือเรื่องของอารมณ์ธรรมะจัดสรรให้
แบบว่า
เมื่อก่อนไม่เอาเลยอย่างนี้
เมื่อก่อนไม่เอาก็เพื่อนชวนกันกระหน่ำซัมเมอร์ไหนก็ไม่ไปไม่ไปไม่ยังไม่ยอมไม่อยากนั่งหลับตาหลับตาได้อะไรลืมตายังทำงานไม่ทัน
ก็ไม่อยากอะไร
เดี๋ยว
เอางี้ปี58ไปดูของคุณแม่ดิ
อ่ะปี 58ไปดูค่ะ
ครับผม
ดวงชะตาชาวราศีพิจิกประจำปีพุทธศักราช 2558 เป็นปีแห่งการก่อร่างสร้างตัว ชาวราศีพิจิกนี้ นักพยากรณ์หรือหมอดูหลายท่านจะทายว่าร้าย เพราะดาวเสาร์โคจรทับชะตาราศีชาวราศีทุกราศีหากถูกดาวเสาร์และราหูทับชะตา มักมีโทษมีภัย เว้นไว้แต่เสียราศีพิจิกเนี่ยแหละครับ ราศีพิจิกเมื่อดาวราหูหรือเสาร์มาทับเรือนชะตาอย่างนี้ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ คือจากที่ไม่หวังก็จะมีความหวัง ที่ไม่มีพลังก็จะมีพลัง เรื่องการเรียนการสอบชิงทุน หรือการไปเรียนต่อในต่างถิ่นต่างแดน จะประสบความสำเร็จโดดเด่นที่สุดในรอบ 30 ปีฟันธงครับ เพราะฉะนั้นขอให้มีความตั้งใจ ในเรื่องของการงาน ชาวราศีพิจิกถือได้ว่าเป็นปีแห่งการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จะส่งผลดีเพราะดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จโคจรในเรือนภพสุภะแปลว่ามีโอกาสไปทำงานในต่างถิ่นต่างแดน ดารานักแสดงมีโอกาสทำงานข้ามประเทศไปดังในต่างถิ่นต่างแดน อย่างนี้เป็นต้น ชาวราศีพิจิกนั้น มีเกณฑ์ร่ำรวยโชคดี ไม่ว่าจะเริ่มต้นเป็นหนี้เป็นสินเพราะการลงทุน จากนี้ถ้าขยันมุ่งมั่นและตั้งใจ งานคือเงินเป็นปีแห่งความเหนื่อยยากลำบากกายลำบากใจ แต่มีโอกาสร่ำรวยสมใจฟันธงครับ เจาะลึกฟันธงเรื่องความรักและครอบครัว หากคุณผ่านพ้นวิบากกรรมว่าต้องทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งหรือเลิกลา จบไปแล้ว จากนี้ชีวิตจะสดใส มีความสุขสมปรารถนา ถ้าจากนี้ไป2 ปี คนที่คบอยู่ในขณะนี้ยังอยู่กันดีนั่นแหละครับ เขาคือคู่แท้ ชาวราศีพิจิก ในจังหวะนี้ต้องระวังอุบัติเหตุไปถึง2 ปี อย่าประมาทในการขับยวดยานพาหนะ และที่สำคัญจะเดินทางไปไหนมาไหน หาหลวงปู่ทวดไว้ติดตัวประจำตนเป็นมงคลคุ้มรักษา เมื่อดาวเสาร์โคจรทับเรือนชะตา หาโอกาสไปสักการะพระเสาร์ทรงเสือ และพระราหูทรงครุฑวัดเจ้าอามธนบุรี ที่สำคัญนะครับ ไปกราบสักการะเทพพระราหูทรงครุฑอีกองค์หนึ่งที่อยู่จังหวัดลำพูน เมืองหริภุญชัย วัดป่าธรรมโสพลจังหวัดลพบุรี และที่สำคัญดวงมีเคราะห์มีภัยต้องทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิต และสิ่งที่ล่วงลับ ไปทำบุญบริจาคโลหิตได้ทั้งปีที่สภากาชาดไทย และทำบุญอุทิศให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้ง และทำบุญให้ดวงวิญญาณเร่ร่อนไร้ญาติขาดมิตร และควรหาพระกิ่งจามเทวี ไว้บูชาสักการะประจำตัวประจำตน นี่เป็นมงคลคุ้มครองดวงชะตาและเป็นมงคลบุญสร้างสำหรับชาวราศีพิจิก จะได้โคจรก้าวผ่านพ้นเงากรรมจากพระเสาร์และผ่านพ้นไปสู่ความมั่นคงและความสำเร็จด้วยชีวิตต้องสู้และบุญกุศลต้องสร้างฟันธงครับ
แม่คะพ่อหมอลักษณ์ของน้องเนี่ย ใกล้เคียง
มีอะไรไม่ค่อยดีไหม
ใกล้เคียงกับพ่อหมอของคุณแม่ไหมคะใกล้เคียงกันเนาะ
อืมใกล้ใกล้ ใช่ใช่
มาดูวัตถุมงคลคุณแม่นะคะ
มอบให้ด้วยนะครับ
อ๋อสาธุ
นี่คุณแม่ขาพูดกำลังใจให้เราทุกคนหน่อยสิว่าคุณแม่จะทำงานไปถึงเมื่อไหร่
ตราบใดที่เราดูแลร่างกายของเรา
ครับ
ไม่ว่าจะทั้งภายในภายนอกแล้วก็ดูแลจิตใจสภาพที่แข็งแรงเราสามารถทำงานไปได้เรื่อยๆเราก็ยังมีไฟอยู่แล้วก็ยังทำอะไรได้ต่ออะไรได้ต่างๆนานาไม่จะไปเกษียณทำไมล่ะไม่ต้องเกษียณเนาะ
ใช่ ใช่ไม่เห็นต้องเกษียณ
เพราะฉะนั้นปีนี้ปี58คุณแม่ก็ยัง
รับเบี้ยยังชีพ
สุด
เล่นเกมกันอีกหนึ่ง